ดีครับก็ทดสอบไลฟ์สดนะครับ ตอนนี้ก็ ยังไลฟ์ไม่เป็นนะครับ ก็กำลังทดสอบกันอยู่ ว่าจะ ทำได้มากน้อยขนาดไหน แต่นี้ก็ยังไม่รู้จะชวนใครดีนะครับ ยังชวนใครไม่เป็น ครับ ก็ทดสอบคร่าวๆนะครับวันนี้นะครับ เพราะว่า แอดมินไม่อยู่ ก็เลยอยากจะลองดูว่ามันจะทำได้มากน้อยขนาดไหน นะครับ ทีนี้ วันนี้ก็มีข่าวหลายๆข่าวนะครับที่ จะลองคุยกันดูนะครับ ข่าวแรกก็เกี่ยวกับก็แสดงความเสียใจกับ ประเทศญี่ปุ่นนะฮะที่ว่าท่านนายกรัฐมนตรีของประเทศญี่ปุ่นโดนลอบสังหารนะครับ ก็เป็นข่าวที่ค่อนข้างน่าสะเทือนใจเรานะครับ ก็เป็นเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันนะครับ ก็ยังโชคดีนะครับว่า ยังไม่ใช่แบบ คาร์บอมหรือการวางระเบิดนะเป็นการ เจาะจงแค่ตัวท่านนายกรัฐมนตรีนะก็แสดงความเสียใจด้วยโลกเราไม่ควรจะเป็นอย่างนี้นะครับ ครับก็นี่แค่ทดสอบนะครับว่าจะไลฟ์ได้ประมาณมากน้อยเท่าไหร่นะครับ ก็หลายๆเรื่องวันนี้ก็นี่เรื่องที่น่าสนใจนะครับ ก็ขอสั้นๆนิดนะครับ เพราะว่าไม่รู้จะ ยังทำไม่เป็นนะครับ ก็จะทดสอบดูก่อนครับคร่าวๆสั้นๆนะครับ